ฝนคงไม่ตกแล้วผมว่านะ
ครับเดี๋ยวตอนนี้ก็จะพาคณะนะครับไปเยี่ยมชมนะครับ เป็นศูนย์อนุรักษ์เป็นจุดอนุรักษ์แหล่งท่องเที่ยวนะครับ เชิงธรรมชาตินะครับ เรียกว่าดอยโจ้โก้นะครับ อยู่ที่ตำบลดงคู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
ถ่ายรูปไปแล้ว
ไปที่แหนปะบนล้อละล้อกันทำวัดทุ่มบนสอง
กำลังมาถึงใจไปไปเร็วเร็วเร็วกัน
ครับตอนนี้ก็เป็นทางนะครับระหว่างทางที่เราเดินมาครับข้างทางก็จะเห็น
ได้เนี่ย
ดอกไม้นะครับ
สวยเนี่ยข้างหน้าเห็นไหม
บ้านดงคู่นะครับ จะเรียกว่าดอกสลิดใช่ไหมครับ
ดอกสลิดใช่ใช่ดอกสลิด
นะครับ ก็จะเป็นดอก
สลิดค่ะ เนี่ยยอดมันเก็บไปแกงได้
หมดเลย
อิดยังอิดยัง อิดกระเติกเอาไว้
ไม่อิดหาบ
เกิกเอาไว้มันอิด
ดมยาก่อน
คุณก่อยก็เยอะเนี่ย เฮียก่อยกำลังเตกยอด
อ๋อก่อยกันเนี่ยมันจะย่างเหรอ
ก่อยก่อย
อ้าว
ก่อย
นึกว่าจะย่างแล้วนะ
ก่อยที่เขาบ่ซ้อเราไปหั่นหั่นหั่นแล้วก็ไป
จะทำกุ้ยตอดน่ะ
นั่นแหละไปเนี่ยก่อยทอดแล้วก็จะไปนึ่งกินให้แหละก่อยจะ
เอาละเอากระเป๋ามาเก็บอะไร
ครับโอเคครับตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ประมาณ 350 เมตรนะครับเหลือประมาณ100กว่าเมตรนะครับ เราก็จะถึงบนยอดดอยโจ้โก้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับวิวข้างบนว่าจะสวยแค่ไหนครับตามมาเลยนะครับ
ฝนตกอย่างนี้อะไรแก
ครับ
อยากรู้คิดว่าธงอะไรทางเฮลิคอปเตอร์ ต้องเขียนสัญลักษณ์ดอยโจ้โก้ ไว้ที่ปลายธง
โยกเร็วกิ๊กเลย
หินหายไปไหนหนึ่งก้อน อุ้ย เมฆสวย ใจฝน
ระวังมันลื่นมันเด้อสมองเอ้ย
ฮะ
ลื่น
ไม่เป็นไร
ปกติขึ้นด้านไหนครับเนี่ย
ก็โน่นนะครับ มีบ้าง
ไหน
ตรงนั้นน่ะถ้าจะขึ้นง่ายตรงนั้น ไปช่องนั่นเลย มันมีร่องอยู่
สเน็กฟิต
มันมีเทปเล็กเลย
อุ้ย หัวใจเต้นแรงว่ะ
ครับตอนนี้เราก็ได้มาถึงณจุดยอดดอยนะครับชื่อว่าดอยโจ้โก้นะครับ ซึ่งบรรยากาศโดยรอบเนี่ยเราก็จะเห็นทิวทัศน์นะครับ ในโดยรอบของตำบลดงคู่นะครับว่ามีทิวทัศน์เป็นยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งนานะครับ หรือว่าเป็นในส่วนนี้ก็จะมีเห็นโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับตัวโรงงานน้ำตาลที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลดงคู่ ลมพัดเย็นสบายครับ เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนตามสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะครับ ที่มีอยู่ในชุมชนบ้านตำบลดงคู่ครับ ก็อยากเชิญชวนพวกเรานะครับ ได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ดูนะครับ
ตอนนี้จะง่าย
เราเอามีดมาทำไมอะ ตรงนั้นกำลังโผล่เลย เมฆตายตายแล้วตรงไหน
กล้อง กล้องนภัสมั้งเออไอ้ฟ้าไม่เข้าเหรอ
ใครถ่ายให้อะ
ถ่ายแล้วนู่นนะเขาถ่ายนะ
เวียน
เราก็
เดี๋ยวฝาก
ใช้กล้องไหนกล้องไหนจะได้มองถูก
กล้องนี้กล้องนี้ค่ะ
อุ้ยงามว่ะเอาอีกบานหนึ่ง อุ้ยงามมาเป็นเข้าบ้าน เฮ้ยงามจริงๆงามจริงๆ
เหลือคนเดียว
ครับวันนี้เราก็ได้ไปสำรวจนะครับ แล้วก็ได้ไปชมจุดชมวิวนะครับ เรียกว่าดอยโจ้โก้ และตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่กับท่านกำนันนะครับท่านกำนันประกรณ์แหลมหลักนะครับกำนันตำบลดงคู่นะครับ แล้วก็ท่านนายกสมบูรณ์วงดาวนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงคู่นะครับอันนี้เราก็จะมาดูกันว่าคำว่าดอยโจ้โก้นะครับมันมีความหมายมีความเป็นมาอย่างไง แล้วก็ทางชุมชนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท้องถิ่นหรือว่าทางท่านกำนันได้มีนโยบายยังไงในการที่จะดำเนินกิจกรรมตรงนี้นะครับเรียนถามท่านกำนันก่อนเลยครับว่าที่มาที่ไปหรือประวัติของดอยโจ้โก้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับก็ประวัติของดอยโจ้โก้ก็เมื่อก่อนก็เท่าที่ทราบ จากผู้สูงอายุ
ครับผม
ครับผู้เฒ่าผู้แก่ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บนดอยโจ้โก้
อ่า
วันดีคืนดีขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของไฟสว่างขึ้นตรงโขดหิน
อืม
กับโขดหิน ระยะหนึ่งจะเป็นวันแรมมันขึ้น15 ค่ำหรือว่าอะไรก็จะมีอยู่ครับ
อืม
คือแนวคิดของผมเองนะครับร่วมกับท่านนายกด้วยนะครับโดยเฉพาะผมเองก็อยู่ในพื้นที่ของหมู่หนึ่งด้วย
ครับ
ในดอยโจ้โก้ก็หมายความว่าต่อไปภายข้างหน้าเนี้ย ประมาณสัก10 ปีหรือ20 ปีเนี่ยผมว่าในเรื่องของป่าที่สมบูรณ์เนี่ยคงไม่มีแล้ว
ครับผม
นะครับไม่มี หนึ่งแล้วก็เรื่องของสถานที่อย่างเนี้ยที่มันติดถนนเนี่ยหายากนะครับหายาก
อ๋อครับผม
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าในภายในปี2 ปีจะทำให้สถานตรงนี้มันเจริญหรือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แต่เราคาดหวังว่าภายภาคหน้าเนี่ย ประมาณอย่างน้อยสัก5 ปีหรือ10 ปีเนี่ยอย่างน้อยป่า ที่เราเดินกันมาเมื่อกี้เห็นไหม
ครับผม
มันอุดมสมบูรณ์
ครับครับก็คือยังอยากจะให้มันยังอยู่อย่างนี้แล้วก็ให้มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับครับผมวันนี้ก็เป็นแนวคิดของท่านกำนันนะครับแล้วท่านนายกอะครับมี
ต้นไม้ค่อนข้างจะโต ครับ ครับ ครับ
มุมมองหรือว่ามีแนวคิดยังไงที่เราจะช่วยกันส่งเสริมเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยวของตำบลเราครับที่ว่าดอยโจ้โก้เนี่ยครับ
ครับ ในจุดของดอยโจ้โก้ครับซึ่งผมได้ประสานงานกับท่านกำนันท่านกำนันก็ประสานกับผมตลอดฮะ
ครับ ครับผม
ก็พอดีมันเข้า concept กับ ทางรัฐบาลนะครับ1ตำบล1แหล่งท่องเที่ยวครับ
อ๋อครับผม
เราก็ได้คิดไอเดียบอกว่าถ้าตำบลเรามามุมมองตรงนี้ซิว่าเป็นสถานที่ตรงนี้ซึ่งสถานที่ตรงนี้มันติดถนนสายหลักสายใหญ่ใช่ไหมครับจะถนนหมายเลข102 ศรีสัตว์อุตรดิตถ์ครับซึ่งอาจจะเป็นทางผ่านทางแวะจุดที่น่าจะ
อ๋อ เดินทางสะดวกนะครับครับผม
แวะเวียนเข้ามาตรงนี้ซึ่งมา ชมธรรมชาติซึ่งตอนนี้เรากำลังจะค้นหาธรรมชาติซึ่งเราจะช่วยกันเติมเข้าไปให้ธรรมชาติมันเกิดขึ้นให้ได้ในวันข้างหน้าซึ่งเราพยายามช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ครับ
ครับผม
ซึ่งจุดนี้เรากำลังพัฒนาอยู่ฮะซึ่งเราได้งบประมาณ ตำบลละ5 ล้านมานะครับเนาะทางท่านกำนันก็เอามาบูรณาการและมาทำพื้นที่ตรงนี้ซึ่งยังก็ไปสัก 70-80% แล้วพูดถึงสถานที่
ครับ
ต่อไปก็จะเป็นจุดขายต่างๆหรือจะเป็นโอท็อปของตำบลดงคู่เราครับ
อ๋อ โอเคครับผม
ทุกท่านในตำบลหรือคนผ่านไปผ่านมาได้แวะเวียนเดี๋ยวเราจะมีห้องน้ำให้บริการมีน้ำประปาให้ใช้นะครับแล้วก็มีไฟฟ้านะครับ
ครับ
เราจะสร้างสวนหย่อมเกิดขึ้นซึ่งท่านกำนันได้คุยกับผมและปรึกษากันว่าจุดนี้ทำอะไรจุดนี้ทำอะไรมันน่าจะเป็นจุดที่น่า จุดขายเนาะอะไรอย่างนี้ครับเราจะทำให้สวยงามเกิดขึ้นในวันข้างหน้าครับ
ครับผมครับผม ครับผมครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้งท่านกำนันและก็ท่านนายกนะครับซึ่งเร็วๆนี้นะครับเราก็จะได้พบกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับมาแวะชมนะครับกับดอยโจ้โก้ของตำบลดงคู่ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับครับ